เสียบกลางวง
โอ้โหอย่างแม่น
โอ้ ย
อย่างแม่น
แม่นไปมะเนี่ย โอ้ย
เทียบโอ้ยอีก 2 ทีก็ลงแล้วเนี่ย
ถูก เย
เย้้
เพื่อนๆครับเพื่อนๆครับมีความรู้ใหม่จะมาบอก
นี่เดี๋ยวทำไมต้องรีบพูดขนาดนั้นเป็นอะไร
เมื่อกี้คือเราเตรียมกันอยู่ว่าเราจะถ่ายกันดีเราไปว่าเพื่อนๆครับมีความรู้ใหม่อยากจะมาแบ่งปันกันใน
อืม อ่า
Hobby Cafe หนีบตุ๊กตากันนั่นเองนะฮะ
คือแบบว่าเป็นอะไรที่จักรอยากจะแบบจะมาแบ่งปันมากๆ
ครับ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันแบบเป็นความรู้ใหม่ของจักรที่จักรบอกว่าอยากต้องรีบพูดแล้วแบบว่าจักรเนี่ยน่าจะเป็นเทพด้านนี้แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมในตู้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถูก แล้วมัน ไม่ได้เก่งขนาดนั้นคือ
เออ
คลิปเนี้ยที่จะเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะวิธีการหนีบ
อืม
ในสไตล์ที่คล้ายๆเดิมแต่ว่ามันก็ใช้ได้ผลกับหลายๆตู้
อืม อ๋อ
นะฮะเพราะก่อนอันนี้เนี่ยวิธีการที่เราลากกล่องให้มันตกเนี่ย
อืม
มันก็มีออกมาเยอะมาก
อื
แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าตู้เดียวกันเนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งสองฝั่งด้วย
ม โอเคต้องพูดว่าอันนี้เป็นตู้หนีบฟิกเกอร์เพราะตอนแรกเราเริ่มต้นมาว่าตู้หนีบตุ๊กตาใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยจะเอาคลิปที่เราเป็นหนีบฟิกเกอร์นะคะ
ใช่
แล้วก็วิธีการที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ในการหยอดเหรียญลงไปแล้วเนี่ยได้กล่องออกมาเนี่ยจากตู้เนี่ยน้อยที่สุด
ถูกต้องแต่คลิปนี้ไม่ได้หนีบเองเป็นพี่ซาโดของเราอีกแล้ว
อืม
นะครับผมแล้วก็กล่องฟิกเกอร์ก็จะคล้ายสไตล์นี้นะฮะเดี๋ยวเราอธิบายนิดนึงก่อนไปดูคลิปจริงที่เราไปหนีบที่ญี่ปุ่นกัน
อืม
นะฮะแต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นะแต่ว่ากล่องเนี่ยขนาดเท่านี้เลยไซส์เท่านี้เลยจากคลิปก่อนหน้านี้โอ้โหอีกหลายๆคลิปเลยที่เราเคยไปหนีบมาก็คือเราหนีบจากทางฝั่งนี้
อ่ะ อ๋อ อืม
แล้วก็เหมือนกับเกี่ยวห่วงมันให้มัน
อ๋อคือที่กล่องอาจจะมีติด
กระดึบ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 มาอย่างนี้ใช่ไหม
พลาสติกที่เป็นห่วงอยู่
ใช่ให้มันแบบ ปิ่มลงมาเลยตรงที่วางมันก็จะตกลงมาอย่างนี้
อืม
ถูกไหมคราวนี้ตู้เดิมเลยนะอันนี้ไปเล่นกับตู้เดิม
อืม อืม
แล้วเราหนีบอีกฝั่งหนึ่งแทนที่เราจะหนีบ กล่องที่อยู่ฝั่งเนี้ยคือมันมีอีกกล่องหนึ่งวางอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยวาง
เราก็ใช้ขาทางด้านขวาเนี่ย
อืม
หนีบแล้วก็ดึงมันตกลงมาเช่นเดียวกัน
อืม
ซึ่งวิธีการก็คือเหมือนเดิมเลยนะฮะสมมติว่ากล่องมันวางอยู่แบบนี้เลยนะ
อืม
แล้วเราก็จะมันก็จะมีห่วงอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วเราก็ใช้ขาหนีบของเราเนี่ย เกี่ยวมา
แล้วก็ฟรึบมันก็จะออกมานิดนึง
มันก็ปิด มันก็จะออกมาอย่างนี้ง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 ี้แล้วมันก็ตกอย่างนี้
นิดนึง อ่า
ซึ่งไม่น่าเชื่อมันเป็นปรากฏการณ์ที่หาค่อนข้างยากเพราะว่าปกติแล้วขาของตู้หนีบเนี่ย
อืม
มันจะแข็งแรงแค่ข้างเดียว
อ่าฮะ
แต่ว่าตู้นี้มันแข็งแรงทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้าง
เราก็เลยจะบอกว่าโอ้โหอีกแล้วอีกแล้วมีความรู้มาฝาก
ทีนี้ก็คือแบบว่าบางคนคิดว่าเฮ้ยดูจากลักษณะขาของตู้แล้วเนี่ยก็คาดการณ์ว่าด้านขวาด้านเดียวทีนี้ให้เปลี่ยนว่าเออด้านซ้ายมันอาจจะแบบแข็งแรงด้วยก็ได้
ครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคืออยากให้ลอง100 เยน
อืม
รู้เรื่องเลยนะฮะเข้าห่วงปั๊บดึงได้ไม่ได้นี่รู้เรื่องเลยนะฮะ
รู้เรื่อง และรอบนี้ได้มากี่ร้อยเยน
โอ้ยรู้สึกว่าไม่กี่ร้อยเยนเองนะ
อ๋อเหรอ
เอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาเลยเราไปดูกันดีกว่า
ไปดูคลิปกันดีกว่าค่ะ
ลุยเอโก้
ไป หนึ่งวุบ
โอ้โห
เสียบกลางวง
โอ้แม่นมกอ่ะ
โอ้โห
ป้า
โอ้โห
โหแม่งเอ้ย เอาละมึงถ้าแม่ง500 เยนได้นี่
สองทีสองทีอ่ะสาม ให้อีกสามให้อีกสาม
กูฮา เลยเนี่ย
เอาก็ดีแหละสี่รอบ
โอเค งั้นบอกเขาวางใหม่เล่นต่อ
เออบอกเขาเอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
โอ้โห โหยโหย เอ๊ะอันนี้มันไปไกลนี่หว่า
ถ้าเราไปโกเบกับโตเกียวโตแล้วเจอยี่อันนั้นไงวะเนี่ย
หนึ่งสองไป
นั่นน่ะสิ
เก็บกลางวง
โอ้โหอย่างแม่น
โอ้ ย
อย่างแม่น
แม่นไปมะเนี่ยโอ้ย
เฮียโอ้ยอีกสองทีก็ลงแล้วเนี่ย
ถูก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 ไอ้หมุนมาหมุนมา เดี๋ยวมันก็หมุนมาหล่นละ
เล่นเสร็จเมื่อวานเนี่ยเอาอย่างเงี้ย
เออ เอาแบบเมื่อวานใช่
โหได้ทั้ง3ที นี่มาระดับเซียนเติร์ด
หนึ่งสองไป ไป
โอ้โหอย่างแม่น
โอ้ยเสียวมาก
โอ้ ยโอ้ย
จะล่วงแล้ว
จะล่วงแล้วพี่เติร์ดจะล่วงแล้ว
ทำให้พลาดเลยนี่ได้เลยเนี่ย เอาไป เฮ้ยเชี่ยเอาได้เว้ย เอาไป เอาลืมนับด้วยเฮีย
จบยังจบยัง
ตั้งแม่งได้เลย งอเข้ามาหันละ
โอ้โหแม่นอ่ะ ล่วง
ปึ๊ดมาอีกที
เอ้ยอีกที อีกทีเอาสุดท้ายพอดีเลยสุดท้ายพอดีเลย
นี่มันเหมือนสั่งได้ดั่งใจ
อีกที
หน้าหมันไส้
โอ้
เอาไป
เอาไฮไลท์ไฮไลท์
เอาไปไป เอาหนึ่งสองเกี่ยว
เตรียมตบมือ
กลางวง
เอาดูชัดๆดูชัดๆครับ
กลางวงเปิดมา
ตบมือบราโว
เย้ โอ้โห โอ้โห
เอามาดูหน่อยมาดูหน่อย
โอ้โห ล้างแค้นเอ้ยล้างมือจากคราวที่แล้วนะ
500 เยน
สุดยอด
จบข่าว
จบแน่
หัวถัวกันหัวถัวกัน
โอ้โหงาน อย่างเงี้ย100 ตัวได้100 ตัวอย่างเงี้ยโอ้โห
อ๋อ
ไม่คุยเลย
โอเคจบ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 